<laughs> มาทำโซดาอยู่ใช่
ไบเบิ้ลเลย
โซดาฝึกการทรงตัวอยู่นี่ โอ้โห พี่เบิ้ลแล้วพี่เบิ้ลเอาโซดามาทำไมอะครับ
โซดามาซ่อมครับผม
โซดาเป็นแมวซ่อมไม่ได้ ไหนไหนลองลองทดสอบเอาค้อนตอกตอกดูนะคะ โอ
ไม่เป็น้ไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไหนดูขาหลังสิขาหลัง
อันนี้มือโซดา
โอ้ปกติดี
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เบิ้ลน้องเบล มารีวิวของเล่นให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ ของเล่นชิ้นนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย คืออะไรอะ
เครื่องมือช่างค่ะ
เออเหมือนเครื่องมือช่างมีค้อนมีเลื่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ครีม
มีไขคว
อะไรสักอย่าง
ง มีไขควงด้วยครับ
โอ้มีอยากรู้แล้วค่ะว่าข้างในเขาจะเล่นกันยังไงค่ะ เด็กๆแกะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นของเล่น ที่หม่ามีเซอร์ไพรส์พี่ไบเบิลนะคะ ในวันเกิดจำนวนแปดชิ้นนั่นเองค่ะ เราจะค่อยๆเอาออกมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ มีอะไรบ้างคะน้อง
อันนี้เอาไว้หั่นไม้ชี
เออเขาเขาเรียกว่าเลื่อยค่ะ พี่เบิ้ลล่ะครับ
นี่คือคอนไว้ต่อครับ
ค้อนไว้ทุบอ๋อไว้ทุบตะปูหรือตอกอะไรสักอย่างนะคะ ต่อไปค่ะโอ้ในกล่องนี้มีแต่เครื่องมือช่างเลย หรือเครื่องมือก่อสร้างนั่นเอง
ค่ะ
ครีมใช้งานได้จริงไหมคะ โอ้เอาเอาไว้ดึงนะนั่นเองนะคะ
เอาไว้ตัดหรือดึง
อ่า แล้วน้องอะคะพี่ไบเบิ้ลพี่ไบเบิ้ลถืออะไร
ไขควงครับ
โอ้อันนี้คือไขควงเหรอ เอาไว้ทำอะไรไขควง
เอาไว้หมุนน็อต
อ๋อหมุนน็อตออกมานั่นเองเวลาจะแยกชิ้นส่วนเครื่องมือค่ะ
อันนี้เราจะไม่ได้รักษาอะไรแต่
ก็เหมือนไขควงเหมือนกันเหมือน
มันทำแบบนี้
พี่เบิ้ลรู้จักว่าว่าเขามีชื่อเรียกว่าอะไร
ไม่รู้แต่เรียกชื่อคร่าวๆ
อันนี้คือเขาเรียกว่าประแจค่ะเด็กๆเอามันคล้ายๆกับไขควงนะคะ มันแบบว่าเอาเหมือนไขไขน็อตเหมือนกันให้น็อตมันออกมา
ไขน็อตที่มันใหญ่กว่า
ใช่ อ่ะต่อไปค่ะน้อง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เหมือนกลวยจราจรเลยค่ะ
กลวยครับ กลวยจราจร
อ๋อเอาไปตั้งไว้เผื่อแบบว่ารถเสียอะไรเงี้ยค่ะ หรือมี
ต้องตั้งไม่ให้รถมา
อะไรที่บน
มาขวางใช่ไหมคะ
ถนนเขาก็ใช้อันนี้นะคะ เอามาตั้งไว้เฮ้ยพี่เบิ้ลอีกชิ้นหนึ่งอะไรอ่ะ
มันเป็นสิ่งก่อสร้างเลยครับ
อุ้ยไม่ใช่นะคะ อันนี้เหมือนที่ยึด ที่ยึดอะไรสักอย่างไหมอ่ะ
นั่นก็เป็นที่หั่นไม้ค่ะ
โอ้โห พี่เบิ้ลแล้วพี่เบิ้ลเอาโซดามาทำไมอะครับ
เอามาซ่อมครับผม
โซดาเป็นแมวซ่อมไม่ได้
ใช
ห่รือว่าจะเอาโซดามาผ่าตัด ไหนๆเอาโซดามาวางบนโต๊ะสิคะเด็กๆ
ตุ้ยเราต้องเอามันมาผ่าตัดด่วน
เฮ้ยผ่าตัดเหรอ เฮ้ยเราสามารถใช้เลื่อยผ่าตัดโซดาได้ใช่ไหม
เราจะลองทดสอบดูว่า ว่าขาโซดากระดูกหักไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเผื่อมันอาจจะโดนรถชนก็ได้
โอ้แสดงว่าพี่ไบเบิ้ลครับ เมื่อกี้โซดาออกไปเล่นข้างนอกใช่ไหม แล้วยังไงพี่เบิ้ลไปเจอมันข้างนอกเหรอครับ
ครับผม
กลัวมันจะได้รับบาดเจ็บก็เลยจะต้องเอามารักษา แต่ว่าไบเบิ้ลเบลล่าไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์เลยใช่ไหม มีแต่เครื่องมือในการก่อสร้าง ไบเบิ้ลเบลล่าจะขอใช้เครื่องมือก่อสร้างเนี่ยช่วยเหลือโซดาเบื้องต้นก่อนนะคะ
จับมันตุ้ยจับมันจับมา
เฮ้ยตอนนี้ยังไงคะ พี่เบิ้ลพี่ไบเบิ้ลกลัวขามันหักเหรอ
ตักตัก
ไหนไหนลองลองทดสอบเอาค้อนตอกตอกดูนะคะ โอ
ไม่เป็น้ไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไหนดูขาหลังสิขาหลัง
อันนี้มือโซดาค่ะ
ขาหลังตอกตอกสิ โอ้ปกติดี โอเค เช็คต่อไปค่ะ เราเช็คอะไร เราเช็คลำไส้ไหม
ฉีดวัคซีน
เช็คหูหูหูได้ยินไหมโซดาได้ยินปกติไหมพี่เบิ้ลเช็คหูสิ
มันเช็คกันยังไงอ่ะ
เช็คหูโซดา ขอเครื่องมือ มีจะเอากรวยจราจรตรวจหูโซดานะคะ โซดาอยู่นิ่งๆ ตีดตีด โอ้แสดงมันได้ยินมันมองหน้ามี โซดา เครื่องช่วยในการฟัง ตีดตีด เฮ้ย มันหลับตา หูข้างนี้มันหลับตา ตีดตีด ได้ยินไหมโซดา ตีดตีด เฮ้ย มันได้ยินแล้ว มันได้ยินแล้ว ต่อไป แขนขาดี หูดี เอาวัดสายตา พี่เบิ้ลเอาเครื่องมือวัดสายตามา นี่ เดี๋ยวมามีจะใช้ประแจนี่วัดสายตาโซดานะคะ โซดา เห็นไหม ตีดตีด เดี๋ยวมีวัดสายตาก่อน ตีดตีด โอเค แสดงว่าประสาทสายตารับรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้ามันถึงหลบนะคะ ตีดตีด เด็กๆคะ อวัยวะภายนอกของโซดา ตรวจเบื้องต้นแล้วไม่มีอะไร เดี๋ยวมีจะลองตรวจอวัยวะภายในก่อนนะคะ <laughs> มาทำโซดาอยู่ใช่
บนหัว
โซดาฝึกการทรงตัวอยู่นี่ ยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ
ลองเอากับหัวสิคะ
ฮะ
ลองเอากับ
ไม่ได้มันก็ตั้งไม่ได้ สิคะ พี่เบิ้ลมาลงมาเร็ว พี่เบิ้ลเอาเครื่องมือมาให้หมีหน่อย โอเคเด็กๆ ตัวของโซดาเนี่ยร้อนไหมคะ เดี๋ยวมีจะวัดไข้โซดาก่อนนะ พี่เบลล่าคะ จับตัวโซดา โซดารู้สึกตัวร้อนไหม
ลมลงค่ะ
ตัวลมๆ โอเคโอเค เดี๋ยวมีจะวัดไข้โซดาก่อน ตีด โอ้โห อุณหภูมิปกตินะคะ อันเนี้ยนอกจากจะเป็นไขควงแล้วอะเรามาดัดแปลงเป็นที่วัดไข้ได้ด้วย เอาหูอีกข้างมาสิโซดา ตีด โอเค อุณหภูมิโซดาปกติค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเช็คในส่วนของลำไส้ก่อนนะคะ
ก็ใช้อันนี้เป็น
โอเค มามีจะใช้เลื่อยผ่าท้องโซดาแล้วนะคะ ไอ้ชุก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 เราผ่าท้องโซดาจริงๆไม่ได้ค่ะเด็กๆ มันเป็นแค่การแสดงนะคะ สำหรับคลิปนี้
ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะท้องโซดา
ยังยังไม่ลาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะไบเบิ้ลเบลล่าทำมาเพื่อการแสดงเท่านั้นนะคะ จริงๆเครื่องมือช่างแบบนี้เราสามารถเอามาแทนเป็นเครื่องมือหมอเครื่องมือแพทย์ได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
ในชีวิตจริงทำไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆ เครื่องมือช่างก็ใช้สำหรับงานช่างงานซ่อมเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่เบิ้ลน้องเบลต้องไปแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
สำหรับคลิปหน้าไบเบิลและเบลล่าจะมารีวิวของเล่นอะไร เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไบเบิ้ลน้องเบลและโซดาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า ยัง
อันนี้ตุ้ย
สี